สำหรับใน Number 5 Max เนี่ยนะครับ มีด้วยกันนะครับ 8 สี แต่วันนี้เราเอามาโชว์แค่ 2 สีนะครับ สีแรกดังนั้นตัวนี้นะครับคือสี Denim Beige ส่วนตรงนี้นะครับคือสี Dark Grey อันแรกเลยเนี่ยเรามาดูก่อนว่าตัวเบาะรองของ Hip Seat นะครับได้ถูกปรับปรุงขึ้นนะครับ ให้มีกันลื่นนะครับเป็นซิลิโคนเกรดทางการแพทย์นะครับ ลูกสามารถนั่งนี้ได้นะครับ โดยไม่ไหลลื่นลงไปเลย มันปลอดภัยมากๆจริงๆนะครับสำหรับลูกรักของเรา หลังจากนั้นนะครับในตัวของ Number 5 Max เองเนี่ยก็มีแกนพยุงสะบักครับผม ก็ฝังเข้ามาอยู่ในตัวของสายพยุงของ Number 5 Max เช่นเดียวกันครับ การดีไซน์ของ Number 5 Max นะครับถูกทำให้เป็นมินิมอลมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสีเนี่ยก็จะเรียบมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คงความเก๋ไก๋นะครับ ตามสไตล์ของ Pognae ตัวนี้ครับเรามีการอัปเกรดขึ้นในตัวของที่ support ตรงขาของลูกนะครับ นุ่มมากจริง ๆ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือระบบระบายอากาศรอบทิศทางนะครับ ที่ Pognae ได้พัฒนา develop ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือนอกเหนือจากตัวของลำตัวของลูกแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของก้นของลูกด้วยครับผม ถัดมาที่ได้เข้ามาด้วยนะครับ คือ Baby Sling Step 1 นะครับ ที่เป็นตัว Shores UV Air นะครับ ก็จะอยู่ในเซตของ Number 5 Max ไปด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับอุ้มเด็กแรกเกิดเลย ลูกรักก็จะสบายมากนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยที่พยุงก้นเนี่ยจะทำให้ 1 คือรับน้ำหนักได้ดี 2 คือลูกที่อยู่ใน Baby Sling นะครับ ก็จะรู้สึกสบายตัวด้วย และที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าตัวเนื้อผ้าเนี่ยจะสกปรกง่ายครับ มันสกปรกยากมาก เพราะว่าเป็น organic waterproof ครับผม แล้วสวยงามมากจริง ๆ แล้วอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สุดยอดมากจริง ๆ นะครับ คือซิปไร้เสียงที่มีการอัปเกรดขึ้นนะครับ เพิ่มเป็น double lock ถึง 2 ชั้นนะครับ ที่จะช่วยพยุงแล้วเสริมการรับน้ำหนักได้ดีขึ้น พร้อมกับความปลอดภัยที่มากขึ้น เพิ่มเป็น 2 เท่าครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือความสุดยอดของ Number 5 Max แล้วนะครับ ไปให้สุดหยุดที่ Number 5 Max ครับผม